ใครชอบ short body ก็ใช่เลยอ่ะ
ไหนชาชักนะ ไหนนะผมมีชาชัก
ชาชักด้วยใส่ไวเลส
อ๋อ short body
พอพูดถึง short body short body ก็มาจริงๆอ่ะ
อย่านะอย่
บูลลี่
าได้ลองเชียว
40 40นี่ฮะ ตัวเนี้ยหลายคนอาจจะมองว่า short body ผมต้องขอโทษด้วยเพราะผมเป็นคนเลี้ยงปลาอ้วน
แต่ทำไม
ผมเลี้ยงปลาอ้วนแต่หัวใหญ่เห็นไหม
ลักษณะโตขึ้นมาสวยแน่
ลายสวยมากนะ balance นะครับ
โอ้โห balance มาก
เพราะว่าสองข้างเท่ากัน ตอนนี้ยี่ห้ออะไร
ถ้าใครยังไม่ได้ไปเมืองไอโอไดบะก็ดูทางดูโอไดบะ
นี่ ถ้าไม่อินเตอร์จริงเล่นไม่ได้ไอ้นี่งงไอ้นี่งงอะไรคือโอเดบะ
วิลลี่ ขออนุญาตกระโดดถีบเขาตกบ่อได้ไหม
Black Diamond อันเนี้ยขึ้นชื่อมากของญี่ปุ่นไอ้ของไดดิเชีย
แล้ว
ใครๆก็ตามหาอยู่
อย่างนี้คุณตักมานี่คุณตั้งราคายังอ่ะ
อย่าง
แล้วใครเป็นคนตั้งราคาเนี่ย
ซอ
อ๋อ
เป็นคนตั้งราคา
ซอจุ๊บจิ๊บ
กูไม่รู้
แล้วแต่เขาตั้ง
กูเลี้ยงอย่างเดียว
โอ
เอาส้นุก
เหรอฮะ
ขุนให้ใหญ่ถามบอกว่าถ้ากักเอามาคำนวณค่าอาหารที่กูใส่เข้าไปอ่ะ
เป็นไง
กับราคาขายอ่ะขาดทุนอย่างเดียว
คุณก็อัดจังเลย
ไม่ได้ดิ
อาหารอัดจังเลย
เดี๋ยวเสียชื่อเดี๋ยวเสียชื่อ ข้อดีอะหอยของการ ดูไอ้พวกปลาสีเดียวเนี่ย คือ
ดูไง
ไม่ คือมันไม่ต้องดูอะไรมากนอกจากดูหุ่น เพราะผู้ชายผู้หญิงไม่มีความแตกต่างเท่าไหร่
จ้ะ
อย่างเงี้ยเอาตัวผู้ไปก็ใหญ่เอาตัวเมียไปก็ใหญ่
เท่ากัน
มันก็เลยไม่ค่อยได้เช็คเพศกันแต่พอเป็นพวกอื่นเนี่ยก็ทุกคนก็จะแบบว่า พอเป็นตัวผู้ปุ๊บราคาตกเลย พอเป็นตัวเมียปุ๊บโอ้โหคูณเข้าไป 4-5 เท่าเลยทันทีคือแบบ แต่ตัวเมียมันใหญ่กว่าตัวผู้จริงๆตอนสุดท้ายอ่ะ
มันก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
ใช่
โอ้โหคุณทรงคุณเลี้ยงไงเนี่ยโคตร
นะแม่งปึกเลยอ่ะ
โคตรดีเลย ไม่ใช่ใหญ่อย่างเดียวนะทรงมันเป็นตอร์ปิโดมาก
ใช่ไอ้พวกเนี้ยเลี้ยงง่ายที่ทำให้ทรงมันอย่างเงี้ยแหละ
เอ้ยไอตัวเนี้ยสีมันเป็นแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
ไม่มีทาง
มันด่างๆหรือ
มันไม่มีทางเดาออกเลยนะอันเนี้ยเดี๋ยวเอาไอ้ต้นมาเล่าประวัติของไอ้ไดมอนด์นี่หน่อยได้ไหมเพราะว่าไอ้เนี่ย
ไอ้นี่หน่อยไหมไอ้นี่ไอ้เนี่ย ไม่ค่อยเห็นว่ะ
ไอ้พวกไดนิชิเนี่ยมันชอบผสมเอา
ครับ
3-4 อย่างมาผสมในตัวเดียวกัน
นะครับมาใช่ครับครับ
ใช่ไหม แล้วก็พยายามคัดเอาอันที่ใหญ่ที่สุด
นะครับ
นะฮะเพราะ
โครงสร้างนะฮะ
อันเนี้ยขายโครงสร้างเดียวแต่ว่าคือมันจะดำแล้วก็เดินเลยเดี๋ยวมันออกลาย
นะฮะ
เหรอ
รู้สึกว่ามันเอาทั้งชากอยผสม
ผสมนะโซลากอย
โซลากอยแล้วก็เอาอะไรอีกวะที่มันดำเนี่ย ที่มันออกมาเป็นแบบเนี้ย
คาราสึพวกคาราสึ
พวกคาราสึ
อืม
3-4 ชนิดที่ใหญ่มากๆเนี่ยเอามาผสมกันแล้ว cross กันไป
อ่า
cross กันมา จนเราจะเห็นได้ว่าบางตัวเนี่ยดำสนิทไปเลย
อืม
บางตัวดำแล้วมีลายบางตัวดำแล้วมันจะเปิดออกมาอย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราดูใกล้ๆเนี่ย
อ่า
จะเห็นว่ามันมีส่วนของชากอยที่มันจะขึ้นมาเป็นที่หัวเนี่ย
เออ ที่มันเนี่ยผมสงสัยตรงนี้ไง
สีน้ำตาลสีน้ำตาลเนี่ยมันซ่อนอยู่เป็นลายเห็นป่ะ
เออเออ
มันเป็นดำด้วยแต่ว่าเป็นลายขึ้นด้วยสวยนะ
เฮ้ยสวยว่ะสวยว่ะพอไปใกล้ๆสวยว่ะ มันจะโตได้สักเท่าไหร่เนี่ย สูง
เมตรหนึ่ง
ตัวนี้เป็น
เป็นเมตรเลยเหรอ
8-90 เซนขึ้นไปเลยนะครับ
มา
นี่เป็นเพศเมียแบบนี้ด้วยนะครับ
อืม
ฮะคุณกำลังขายของอีกแล้วเพศเมียอีกแล้วเหรอใครได้ตัวนี้ไปนี่คือใหญ่เลยนะเนี่ย
ไอ้ ยะ
ปกติเราจะเจอพวก
เออ
diamond อยู่ตามร้านจิวเวลรี่นะแต่นี่อยู่ในบ่อปลาคาร์ฟเนาะ
นี่ขอกระโดดถีบหน่อยได้ไหมนี่
ไดมอนด์
เดี๋ยวนี้นะหลังจากเปิดปีใหม่มาดูเขาพลิ้วมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้พลิ้วมากพลิ้วไม่รู้เหมือนกันสงสัยจะไปซื้อที่ไว้เยอะทางภาคใต้
ที่อะไรนะ
ที่ตัดเล็บ
ไอ้ที่ไอ้ตัวดำนั้นอ่ะ ราคามันเทียบกับ แพงไหม
ที่ญี่ปุ่นอะแพง
เหรอ
กูเคยเห็นเคยจิ้มแบบนี้อยู่ขายอะไรเท่าไหร่ล้านเยน โอ้โห
เฮ้ยจริงว่ะ แล้วในไทยคุณจะขายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ขายขนาดนั้นแล้วแต่จุ๊บจิ๊บจะวางไปแต่ว่าอันเนี้ยตอนนั้นที่จิ้มมาตัวใหญ่
อ๋อ
ตัว 70-80 เซน เพราะว่าพวกนั้นบางครั้งขี้เกียจรอไงคนที่ไปซื้อ
เอาใหญ่มาเลย
เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยแล้วไปอีก20 เซนแล้วก็เมตร
คุณทำตู้คอนเทนเนอร์อะไรของคุณน่ะ
นั่นไอ้นี่ไงเดี๋ยวจะโชว์
เฮ้ย
บอกไงว่าโมใหม่เป็นอะไรไปบ้างติด cooling tower น้ำ
เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวมี บอกหน่อยนะเพราะว่า
โอ้ยเนี่ยหนาวจังเลยอะโดนน้ำนิดเดียวอะน้ำมันเย็นอะ
เฮ้ยแต่พอมันดูนานๆมันจะดูเพลินเลยนะไอ้ตัวดำเนี่ย
ใช่
มันจินตนาการเลยว่าเอ๊ะตรงไหนมันจะด่างขึ้นตรงไหนมันจะขึ้นสีอะไรอย่างนี้
คาราชิผมเร่งสีไว้ให้แล้วนะ
นี่คาราชิใช่ไหม นี่ยาวเท่าไหร่เนี่ยคาราชิเนี่ย
น่าจะ50
50นะ
ในนี้นะถ้าให้ผมเก็บนะ ผมเก็บ Black Diamond ก่อน ต้องเอา
หายากหายาก
อันที่สองที่ชอบชากอยตัวนี้
โอ้ย
ชากอยสีอ่อนๆเงี้ย
คุณ ถ้าให้ผมชี้ผมชี้ตัวนี้เหมือนกันผมจะไม่ชี้ตัวนู้น
ใช่ ตัวเนี้ยก็
ก็พอได้แต่ว่า
พอได้
ก็สวยดีรูปทรงสวยงามมากอยู่แล้วแต่ถ้าจะเก็บนะตัวนี้ถ้าใหญ่มานะคุณ
ใช่เขียวอลามเลยเบลเลอร์เทอร์
เนี่ยตัวโอ้โห มันจะส้มเขียวๆหน่อยอ่ะ
แต่คนส่วนใหญ่จะมองข้ามพวกกินลินพอมันโตขึ้นมาแล้วกินลินตัวนี้สวย นะ
วิบวับวิบวับนะ
สีมันจะมีส
วิบ้
มๆนิดๆ
วิบวับวิบวับเหมือนเพลงของไอ้ป๊อกอะ ตกลงว่ายืนยันว่านี่คือชากอยกินลิน ใช่ไหม
มันมีอะไรสังเกตอ่ะ
โทนออกดำๆ แต่ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็น เป็น ลูกของพวกเด็ก Black Diamond นะเพราะโทนสีดำชากอยจะไม่เข้มขนาดนี้นะครับ
ไม่เดี๋ยวก่อนนี่คุณกำลังบอกว่าชากอยตัวนี้เป็นชากอยของไดนิชิเหรอ
กินดินนะฮะ
กินลินของไดนิชิเหรอ
Black Diamond นะครับ
อ๋อโอ้ยอันนี้มีราคาเลยพอเป็นของไดนิชิปุ๊บเนี่ยของแปลกแบบเนี้ย
พอฟาร์มนั้น ราคาขึ้นเลย
แม่งราคาเปลี่ยนเลยเพราะว่าหนึ่งมันเป็นกินลินด้วยสองมันคือชากอยแบบสีเข้มปกติชากอยมันจะสีเขียวสีน้ำตาล
สีเขียวนะครับนะฮะ
เจ๋งเจ๋งโอเค
แต่ท่านใดที่ชอบ กล้วยหอมนะครับตัวนี้คล้ายๆ
กล้วยหอม
นี่กล้วย
กล้วยหอม
เฮ้
หอม
นะครับ
ย
ต้องบอกเลยตัวนี้ดีมากนะ
ทรงดีมากทรงดีเอาตรงๆ ทำไม ต้องเสียงสอง
สวยๆเด็ดๆอ่ะ
เหมือนเขาเรียกว่าเหมือน พิตตี้ขายปลา <laughs> น้องพิตตี้ ขายปลา
เชื่อไหมถ้าเกิดกูไม่หันไปมองนะ กูนึกว่ามีรถพุ่มพวงมาข้างหน้า
ไม่ใช่ขายกับข้าวขายปลาดิคุณ แต่งหน้าตั้งแต่กี่โมง
ตี 3:30
ตี 3:30 เขียนคิ้วเนี่ยสามเขียนคิ้ว
ตื่นมา <laughs> ตื่นมาแต่งหน้ากันตี 3:30อ่ะอ๋ออย่างนี้เลย
เขียนคิ้ว2 ชั่วโมง
กลัว นี่เขาเก็บไคลแม็กไว้ท้ายๆตลอดเลยนะเนี่ย
จริงหรือเปล่าเนี่ย นี่ยังไม่ไคลแม็ก
เขาเอาแบบสีเดียวมาให้ดูก่อนยังไม่ได้เอาตัวพีคขึ้นมาเลย
โอ้โหผมเห็นแวบๆนะน้องตันโจที่ผมชอบนี่โอ้โหตัวนี้
ตันโจไม่อยากปล่อยจริงๆถ้าพูดถึงว่าจับอย่างนั้นหายากมากที่จะแบบได้ตันโจแบบนั้น
ไม่อยากปล่อยใช่ไหมเพราะ นี่คุณปั่นหรือเปล่านี่คุณปั่นหรือเปล่า
ปั่นราคาเหรอ หรือไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว
ไม่ใช่พี่ปั่นโอ้คุณหิวการแสดง ตกลงคุณจะต้องไปย้ายไปที่วิภาวดีอีกไหมหรือมาที่นี่เลย
ไม่อันนี้คือบอกว่า ถ้าลูกค้าซื้อ แล้วก็พอขายให้มันครบ10ตัว ก็จะอดอาหารทีหนึ่ง
ที่นี่เลย
ที่นี่อดอาหารแพ็คจากนี่แล้วก็ไปบ้านเขาเลยไม่คือถ้าแพ็คนี่ไปลงฟาร์มกักโรคอีกอดอาหารอีกอดเสร็จเรียบร้อยไปที่บ้านลูกค้ากักโรคอีกอดอาหารอีกเสียทรงหมด
คนถาม inbox มาทำไมต้องอดอาหารด้วยเวลาเคลื่อนย้าย
คือมันเป็นปลาเนี่ยมันเป็นสัตว์เลือดเย็น คราวนี้มันต้องใช้พลังงานในการอยู่รอด หรือมันจะต้องใช้พลังงานในการย่อยอาหารมันต้องเลือก ปลาที่กินอาหารมาแล้วถูกตักหรือมากวนมันเนี่ย มันมีอาการช็อกหงายท้องตัวแข็ง หลายทีแล้ว
ใครย้ายไม่เป็นก็เสร็จเด็
ใช่ก็เวลามันจะส่งมาจากญี่ปุ่นมาให้เราเนี่ยมันก็อดอาหารเดือนหนึ่ง
<laughs>
เดือน 2เดือนไม่ค่อยกินเลย
เขาไม่หิวโซเลยเหรอ
ไม่เป็นไรมันใช้ไขมันไงมันก็รีดไขมันของมันออกมาแล้วก็ปลามันก็ไม่ตาย อันนั้นเป็นหลักก็คือไม่ใช่คิดว่าเรายิงอาหารแล้วว่างๆก็ตักเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวตาย
ไม่ได้ นี่คุณก็ต้องอดอาหารมันใช่ไหมตกลงตัก
ใช่อดมา 2-3 วันแล้วเนี่ย
เอามาแล้วมาอุ้ย
นี่ฮะมา
โอ้โห
ปลาแปลกถ้าอยากได้ปลาแปลกครับผมขุนให้กลมดิก
อันนี้เขาเรียกอะไรปลาแปลก
อันนี้ชื่อว่าอะไรวะต้น
ดอยเบนิคิโคคุริวนะครับ
นะดีละ
เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
ดอยเบนิคิโคคุริว
<laughs> ทำไมมันทำไมถึงเป็นปลาแบบนี้อ่ะคุณ
ดอย
น่าแปลก
ดอยเนี่ยก็คือปลาหนังใช่ปลาหนังถ้าหอยจับดูหอยจะรู้สึกเลยเหมือนปล่อยปลาไหล
เยอรมัน อ๋อเหรอ
ปลาหนังเป็นปลาดอย
ไม่มีเกล็ด
เบนนิแปลว่ามีแดง
อืม
ไอ้นี่ไม่เบนนิก็แปลว่าไม่แดงก็เป็น
อืม
คิโคคุริวคิโคคุริวคือพันธุ์ของมันที่มีขาวดำแดง3อย่างหรือจะขาวดำแต่เป็นปลาหนังแต่เนี้ย
อืม อืม
อันนี้มันก็เบนนิเหมือนกันแต่แดงแม่งน้อย
เบนนี้
แดงอยู่ขอบๆนิดเดียวเอาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เป็นชุดๆเป็นเซตๆไป ปลาหนังอันนี้ก็ใช่อันนี้เหมือนตัวนี้ดิ
ใช่นี่คือเซตเดียวกัน
ดอยชเบนิคูลิว <laughs> ใช่ ชื่อ
ดอยสึ
ขึ้นทีละอันเลย
เบนิ
เบนิ
คิโคคุริว
กิ้งกิ้งกิ้งเลยนะกิ้งกิ้งกิ้งเลยนะ
แต่สวยนะสำหรับคนที่ชอบปลาแปลกอะผมก็บอกให้ว่ามันก็
ผมว่าในบ่อหนึ่งน่าจะมี คือสลับแบบว่าปลาแบบนี้
นี่เดี๋ยวให้จับว่านิ่มๆจะหยุยๆมากละจับผิวมัน
เออว่ะ เหมือน
<laughs> โคตรนิ่มเลยเหมือนปลาไหล
ไหลเหมือนปลาไหลเหมือนปลาไหล
เหมือนปลาไหลนะ
คือมันไม่มีเกล็ดป่ะลี่
แล้ว มันมีเกล็ดแต่ข้างบนนี่ไง
อ๋อแต่ตรงนี้มันไม่มีไง
ตรงนี้ไม่มีมันเป็นปลาหนังไงแต่ว่าจะสวยไม่สวยเนี่ยอยู่ที่เกล็ดบนนี้แล้วก็คุณภาพของสีแดงใช่ไอเนี่ยต้องเรียงกันแบบ
เออ ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมไอ้ตรงนี้เกล็ดนี่เป็นลาย
เรียงสวยเลยเห็นป่ะ
แต่การที่สีแดงสีส้มเนี่ยมันเรียงอย่างนี้นะมัน
สวยนะ
เหมือนเอาเขาเรียกเอาสีน้ำไปแต้มแต้มแต้มเลยนะ
นี่มาอีกสองเลยโอ้โห
โอ้โหอันนี้
อันนี้ใหญ่ชิบหายเลย
ดีอันนี้ดีแล้วอย่างนี้ราคาของตัวนี้มันจะแพงกว่าปกติไหมหรือว่า
แล้วแต่
ธรรมดาธรรมดาแล้วแต่ซ้อ
เท่าไหร่ ซอจะขายเท่าไหร่
ประมาณเมื่อเทียบกับไอ
อันนี้ต้องถูกกว่าดิ
แบบอื่นอันนี้ถูกกว่าถูกไหม
อันนี้ถูกกว่าพวกโคอากุพวกตันโจที่มึงชอบอ่ะถูกกว่าเยอะ
ถูกกว่าเยอะเลยแต่ผมว่าบ่อหนึ่งน่าจะมีสักตัวสองตัวนะเพื่อพักสายตา
ถูกกว่าเยอะ
พักสายตาโอ้โหอันนี้ดำเลยเกล็ดตรงนี้สุดยอด
อ่ะ เอาตัวไหน
ตัวนี้คล้ายๆกับไวท์ตันโจนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ
เออไอ้โหไว้จันโจ
ไว้ตันโจเฮ้ยตัวนี้เจ๋งมาก
ตัวนี้ไว้ตันโจนะฮะ เฮ้ยสวยสวยปลาหนังปลาหนัง
นี่ ปลาหนังที่แบบว่าขาวเป็นตันโจสีขาวแทนสีแดงไง
ทีนี้เขาทำอะไรฮะทำให้ปลาเวียนหัวนะ
ใช่ใช่ให้มันมึน ให้มันมึน
มันจะได้ไม่ดิ้น
มันจะได้ไม่ดิ้นไม่งั้นพอมันอยู่ในมือแล้วเดี๋ยวมันดิ้น
กี่เท่าไหร่
แต่คุณต้องทำใจก่อนนะว่าถ้าเกิดคุณจะเลี้ยงพวกเนี้ย38
4 38
คุณจะเลี้ยงพวกเนี้ย คุณต้องไม่ไปเทียบว่าเฮ้ยทำไมไอ้ตัวนี้ของกูมันปลาหนังปลาด้อยของกูเนี่ย ทำไมมันไม่หุ่นเหมือนกับโคฮากุทำไมไม่หุ่นเหมือนตันโจเพราะว่าหุ่นปลาด้อยมันเป็นอย่างนี้นะ
คุณอย่าไปถือว่าเป็น
เนี่ย
ย้อยโอกาสอะไรอย่างนี้ไม่เอานะ
ไม่เพราะ ว่าปลา
อันนั้นด้อยนะอันนั้นด้อย
คุณต้องดูก่อนนะว่าไอ้ปลาด้อยอ่ะ
เออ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 
ปลาด้อยอ่ะทรงมันจะ บวมๆตรงกลางๆเห็นป่ะ
เออเออ
ทรงมันจะอ้วนๆอย่างเงี้ยแล้วก็ในงานประกวดที่ญี่ปุ่นก็ทรงแบบเนี้ยมึงจะไปไหนแล้วเนี่ย
เวียนทำแบบเขาเลย
ทำแบบครับ
ทำแบบเขา
เชฟ อ๋อ
เวียนหัวนิดหน่อย
ครับ